좀 특별하게 태국어를 딱 보여주시는 순간 여기 기자분들이 환호로 점수를 매길 거예요. 그 중에서 가장 환호 소리가 큰 태국어를 말한 멤버가 승자. 예, 상품은 모르겠어요. 네. 아, 네. เดี๋ยวช่วงนี้เขาจะให้เขาพูดภาษาไทย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเวลาที่เขาพูดทีละคนเนี่ยนะฮะ ให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ส่งเสียงกรี๊ดให้เขาหน่อย ถ้าถูกใจ แล้วใครดังสุดคนนั้นชนะ รางวัลไม่มีนะครับ โอเค 그렇다면 아주 부담스러우신데 동성 씨. 아, <laughs> 이럴 때는 막내가 하는 거예요. 네. 오케이. 자,
그냥 하는 거예요?
그럼 뭐 밥 먹고 할래요?
아,
네, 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 네. <laughs> 그냥 하셔도 돼.
저는 아주 기본적인 예의의 기본.
예. เขาบอกว่าของเขาเป็นแบบเบสิกเลยฮะ
네. สวัสดีครับ
<laughs> 아, 네. 네, 지금. 자, 그 다음. 네. 랑락쭈쭈. อ้าวเป็นไงฮะ <laughs> 승엽 씨. 오케이.
저는 태국에 오면 꼭 먹고 싶었던 게 있었는데
มีสิ่งที่อยากจะทานทุกครั้งที่มาเมืองไทย
푸파풍 커리를 먹고 싶습니다.
อยากกินปูผัดผงกะหรี่ อยากกินปูผัดผงกะหรี่
อยาก
อยากกิน
กิน 푸파풍 커리
ครับ โอเค 보고 싶었어요. 과거형.
안 되지, 안 되지, 안 되지, 안 되지.
<laughs> คิดถึงมาโดยตลอดครับ คิดถึงมาโดยตลอดครับ
คิดถึงมาโดย
คิดถึงมาโดยตลอดครับ
คิดถึงมาโดยตลอดครับ
네, สุดท้าย 마지막
저도 คิดถึงมาโดยตลอดครับ
오, 잘한다. 잘한 건가?
아, 네. ผู้ชนะคือ 동성แล้วกันนะฮะ동성 씨가 승자. 네.
역시 예의가.
네.
예의지.
네, 그렇습니다. 자, 마지막으로 สุดท้ายครับ อยากให้พวกเขาเนี่ยเชิญชวนแฟนๆเอ็มเฟียไทย แล้วก็แฟนๆที่ยังไม่มีบัตรมาชมคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้นะฮะ 내일 있을 콘서트 팬분들 많이 와달라고 부탁의 말씀으로 마무리하겠습니다. 네.
네, 내일 저희의 목표는 우리 태국에 계신 엔피아가 공연을 보고 우리가 남은 80년 동안 앞으로 계속 태국에 올 거니까 그 다음 공연, 그 다음 공연, 그 다음 공연을 계속 오게 만드는 게 목표입니다. 그만큼 저희가 이 갈고 준비했으니까 내일 정말 즐길 준비만 하고 오시면 됩니다. 내일 봐요.
เป้าหมายของคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้ของพวกเราก็คือการที่ทำให้เอ็นเฟียที่มาชมคอนเสิร์ตกับเวลาอีก 80 ปีที่จะต้องมีชีวิตอยู่ในภายหน้า เมื่อพวกเขามาจัดคอนเสิร์ตในเมืองไทย เอ็นเฟียเหล่านั้นจะต้องกลับมาดูอีก นั่นคือเป้าหมายของพวกเราครับ เพราะฉะนั้นครั้งคอนเสิร์ตในครั้งนี้พวกเราเตรียมคอนเสิร์ตนี้แทบจะเขาเรียกว่ารับใช้คำว่าลับมีดเตรียมคอนเสิร์ตนี้ มาพิเศษ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้สิ่งที่พวกคุณต้องทำก็คือมา enjoy กับคอนเสิร์ตเท่านั้นครับ ขอบคุณครับอ๋อเชิญ
저 아까 시작 전부터 이 말을 마지막 한마디 이 말을 계속 생각했었는데
ก็คิดคำนี้ตั้งแต่เริ่มสัมภาษณ์เลยนะฮะ ก็คือ
태국에 계신 많은 여러분들에게 약간 좀 심심한 사과의 말씀을 좀 드리고 싶습니다.
ก่อนอื่นผมอยากจะกล่าวคำขอโทษกับแฟนๆในเมืองไทยครับ
네, 태국이 지금 좀 저희가 느끼기엔 좀 덥거든요. 근데 내일 저희들의 공연의 열기 그리고 우리 엔피아의 열정으로 내일은 조금 더 더울 예정이니까요. 내일
2도 정도?
네, 한 2도 정도 좀 더 더울 예정이니까요. 내일 태국 여러분께 심심한 사과의 말씀 올리도록 하겠습니다.
ซึ่งเป็นการกล่าวคำขอโทษล่วงหน้า เนื่องจากว่าแฟนๆ ก็คงจะหงุดหงิดกับอากาศที่ร้อนอยู่แล้ว แต่ถ้ามาคอนเสิร์ตของพวกเราในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากอุณหภูมิความร้อนแรงของการเล่นคอนเสิร์ตของพวกเรา มันจะทำให้อากาศร้อนขึ้นไปอีก อย่างน้อยๆ ประมาณ 2 องศา พวกเราจึงขออภัยแฟนๆ ไว้ล่วงหน้าด้วยครับ <laughs> เอาละขอเสียงปรบมือให้กับ n flying นะครับ네 이런 식입니다นะฮะ